มาครับพี่น้อง เดี๋ยวเสี่ยยะจะพาไปชมรถเก๋งราคาประหยัดประหยัดเอาไปฟรีดาวน์ได้เลยทุกคันเสี่ยยะจัดให้นะครับ เริ่มจากคันแรก คันนี้ราคาประหยัดมาก แต่ว่าขายเป็นเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นิสสันอ่านิสสันมาร์ชนะครับนิสสันมาร์ชราคาประหยัดเลย เกียร์ธรรมดานะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้ยเกียร์ออโต้แม่นบอ
ออโต้
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเนาะอ่ะคันนี้นะนิสสันมาร์ชมามาสด้าสามสีขาว ตัวนี้มีอยู่สองสี สีแดงกับสีขาว ค่างวดอยู่เจ็ดแปดพันพี่น้องจ๋า Honda เอช อาร์ วี ค่างวด เจ็ดพัน บาทนะครับโคตรสวยเลยสีบรอนซ์ มีสีดำอีกนะครับ ใครชอบสีดำทักมา สีบรอนซ์ทักมานะ วีออสโฉมใหม่ผ่อน หกพัน บาทนะครับ วีออสโฉมใหม่ผ่อน หกพัน บาทนะมามามาตามมา ประหยัดแล้วบ่เสี่ยยังอันนี้เริ่มต้นเริ่มต้น เดี๋ยวมีประหยัดกว่านี้ เอาเอาติดตัวใหม่ค่างวด เจ็ดพัน บาทครับผม เลขไมล์หลักหมื่นโลวีโก้แชมป์ขายอยู่ สองแสน กว่าบาท ค่างวดห้าหกพันพี่น้องจ๋าซิตี้นางฟ้าครับ ค่างวด หกพัน บาทวีออสครับ โอ้โห แต่งซิ่งด้วยคันนี้นะ ฝาคาร์บอนชุดแต่งรอบคัน สีแดงแรงฤทธิ์ค่างวดอยู่ ห้าพัน บาทครับนะ มาสด้าสองค่างวด หกพัน บาท สีบรอนซ์ด้วย โอ้สีเทาสีบรอนซ์นะครับ โคตรสวยเลย ตัวนี้ขายเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท อ่าฮอนด้าฮอนด้าอเมซนะครับอ่าแอคทาร์ตัวใหม่โฉมใหม่ครับ ค่างวด หกพัน บาท ตัว limited ด้วย ค่างวด หกพัน บาท ตัว limited ตามด้วย วีออสนะ ชุดแต่งรอบคันเลยคันนี้ ค่างวด หกพัน บาท พี่น้องจ๋า ขายเงินสดครับ แอคทาร์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ รถเพิ่งเข้า วีออสตัวใหม่ หกพัน บาท ซิตี้นางฟ้า หกพัน บาท อ่า แอคทาร์ค่างวด ห้าพัน ฟอร์ดสีขาวค่างวด หกพัน บาทนะครับ อยู่ในแถวนี้ก็รีวิวหมด อันนี้สันมาร์ทครับ สี่พัน บาท วีออส หกพัน บาท โอ้โอ้โอ้งามงามทั้งนั้นเลย งามงามทั้งนั้น คอกเพาร้อย สองจุดแปด ตัวนั้นอยู่ แปดพัน เด้อ อันนี้เครื่อง สามพัน ยังบ่ทันได้แต่ง เดี๋ยวแต่งให้เป็นคอกเพาร้อยกับค่างวด แปดพัน ครับ ตัวนี้ถูกๆเลย ห้าพัน บาท อาอาอเมร่า สี่พัน บาท อ่า ซิตี้ หกพัน นี่ เดี๋ยวพามาดูรถเก๋ง อเมร่าสีดำ มันมีสีหนึ่งนะ สีบรอนซ์ สีบรอนซ์แต่มันอยู่ข้างใน ผ่อน ห้าพัน สี่พัน ห้าพัน ตัวใหม่ครับ อเมร่า หกพัน บาท อ่า เอ็ม จี หกพัน เอ็ม จี แซด เอส Civic เก้าพัน นะครับผม แล้วก็ เอ็ม จี แซด เอส หกพัน บาท โอ้โห ฟรีดาวน์ได้ทุกคัน พี่น้องอยากได้รถเก๋งแนวใด แบบใด แจ้งเสี่ยยะมา เดี๋ยวจัดให้ ออกรถจบศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องจ๋า แจ๋ว